ค่ะ อันนี้ข้าวแต๋นเรียงเม็ดนะจ้ะ
ครับผม
จ้ะ
ถุงละยี่สิบครับเอาเท่าไหร่
สวย อันนี้ก็ยี่สิบอ่ะ
ครับผม
อันนี้ก็ยี่สิบเนาะ จ้ะข้าวแต๋นเรียงเม็ดด้วยจ้า
ครับอันนี้อันนี้ยี่สิบอันนี้ห้าสิบครับ
โอ้ สวย จาก
ครับ
ข้าวแต๋นเรียงเม็ดจากชุมแพเนาะ
ครับ
จ้า
ของฝากจากชุมแพครับ
ของฝากจากชุมแพ
ครับ
จ้า แล้วค่ะ หน้ามันก็เอาน้ำตาลเคี่ยวน้ำตาล
ครับน้ำตาล ครับเคี่ยวน้ำตาลครับครับ
ราด เคี่ยวน้ำตาลราด
ตาลลาด เป็นน้ำตาลกะทิน้ำน้ำน้ำตาลมะพร้าวครับ มันหอมครับ
โอ้เป็นน้ำตาลมะพร้าว
ครับผมน้ำตาลมะพร้าว
อ๋อค่ะ ขายดีป่ะค่ะแต่ละวัน
ขายดีอยู่ครับผม
อ๋อค่ะพ่อค้าพ่อค้าชื่ออะไรเนาะจะลง YouTube ให้
ชื่อนึกครับผม
นึกเนาะพ่อนึกจากอำเภอชุมแพนะคะตลาดสดชุมแพ
ครับ ครับ ครับตลาดครับ
ใส่น้ำตาลอ่าค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับ
เอาข้าวข้าวยังทำคะนี่
ข้าวอ่าข้าวไร่ครับผม
ข้าวไร่อ๋อ
ครับ จะเป็นข้าวไร่
เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวครับ
อ๋อเป็นพันธุ์ข้าวเหนียว
ครับผม
ขั้นตอนทำยังไงก่อนคะเนี่ยก่อน
มันเอาข้าวแช่น้ำแตงโมครับผมแช่น้ำแตงโมแล้วก็เอาไปเอาแช่แช่น้ำแตงโมคืนนึงแล้วก็เอาไปนึ่งครับ
อืมไปนึ่งแล้วก็มาทำ
นึ่งแล้วก็มา ครับใส่พิมพ์ครับผม
ใส่พิมพ์
จะมีพิมพ์ครับ
อืม
แล้วก็ตัวนั้นก็จะเป็นพิมพ์เล็กๆครับ
พิมพ์มาตากแห้งดิค่ะตากแห้งแล้วก่อนใช่ไหม
ครับตากแห้งตากตากแดดวันครึ่งครับ
เอาตากแห้งแล้ว วันครึ่งแล้วก็มา
ครับ
ทอด
ราคาผม
อ๋อทอดแล้วก็มาใส่
ครับ
ราดหน้าด้วยน้ำตาลแล้วแต่คนชอบรสหวานไม่หวาน
ครับ ครับแล้วแต่คนชอบหวานไม่หวานครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากๆ
ครับผมขอบคุณครับ
ข้าวเรียงเม็ดเนาะจ้าที่สาวอีสานได้ซื้อมาเนาะจ้าเนาะจากตลาดชุมแพจ้า ที่มันมีรสกรอบค่ะกรอบหอม นี่น้ำตาลเนาะจ้าที่เพิ่นเคี่ยวน้ำตาลเพิ่นว่าน้ำตาลมะพร้าวเนาะจ้าเนาะเคี่ยวน้ำตาลแล้วก็มาหยอดหน้าเนาะจ้า ถ้าไผบ่มักหวานก็ เลือกเอาที่ว่าบ่ได้หยอดน้ำตาลทั้งหน้ามันเด้อจ้าน้ำตาลมะพร้าว นี่ก็มีรสหวานคือกันจ้านี่ก็เป็นแผ่นเล็กเนาะจ้า สีที่มันเป็นสีนี่ เพิ่นก็แช่น้ำแตงโมเนาะจ้าแช่น้ำแตงโมตอนที่เขาสิเอาเข้ามานึ่งเนาะจ้า กรอบหอมค่ะแผ่นเล็กๆก็กรอบจ้ามีความกรอบ อืม อืม กรอบค่ะกรอบแล้วก็หอม หวานน้ำตาลนะจ้ะน้ำตาลมะพร้าว อืม อืมจ้ะ กรอบหลายจ้ะกรอบหลายๆหอมหอม อืม ข้าวเรียงเม็ดนะคะหรือข้าวแต๋น อยู่แถวทางบ้านสาวอีสานตลาดสดชุมแพนะคะตลาดใต้ชุมแพ จ้ะ